พ่อเต่า เต่า
เต่าอันนี้ก็เรียกเต่าทะเล เต่าทะเล ก็เยอะนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดระยอง วันนี้พาน้องอันอันมาดูสัตว์ทะเลนะคะ ที่นี่มีเต่านะคะ มีเต่าเยอะนะคะ แล้วก็มีปลานะคะ หลากหลายพันธุ์นะคะ มีเต่าของจริงและเต่าของปลอมนะคะ นี่จะเป็นเต่าของปลอมนะคะ เขามีโชว์ไว้ให้ดูนะคะ อ่านศึกษาได้นะคะ อันนี้จะเป็นปลานะคะ ปลานี้อยู่ในตู้นะคะ ปลาอยู่ในตู้ ปลาเยอะมากเลยนะคะ ปลามากมายเลยค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์ให้ดูนะคะ อุ้ยน้องชอบดูเต่า ดูน้องอันอันดูเต่าและดูปลานะคะ ปลามาเป็นฝูงเลย อันนี้ก็เป็นโครงการอนุรักษ์ปะการังนะคะ อันนี้เด็กๆมาเยี่ยมชมดูนะคะ แล้วก็จะมาดูปลานะคะ ปลาตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มีแบบเยอะมากเลย ตัวใหญ่มีดูประมาณ 4-5 ตัวนะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นเต่านะคะ อันนี้ถ่ายจากด้านนอกนะคะ อันนี้เป็นปลานะคะ ปลาหลากหลายสายพันธุ์นะคะ น่าจะเป็นปลาการ์ตูน เด็กๆก็ชะเง้อดูปลาไป เด็กๆชะเง้อดูปลา ปลาอยู่ไหน อุ้ย เด็กๆตื่นเต้นมากเลยนะคะ ดูปลา ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เด็กๆกลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้ว เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้ว ดูทั้งวันแล้วครับ กลับบ้านกันค่ะ